สวัสดีค่ะครูติ๋วสาวบ้านนาค่ะ วันนี้นะคะ เราก็เลิกงานกันแล้วนะคะ แล้วก็ติ๋วก็ทำความสะอาดบ้าน <laughs> เริ่มเริ่มแบบมีแรงแล้วนะคะ ก็เลยแบบค่อยๆทำงานบ้าน เพราะว่า หนึ่งเดือนเต็มๆนะคะ ที่ ทำงานด้านไม่ได้เลย เพราะว่าตอนนั้นคือเหนื่อยมาก ไม่มีแรงนะคะ ก็เลย คือแบบ <laughs> กินแล้วก็ ประคองตัวเอง เอาง่ายๆ <laughs> เหมือนคนป่วยนะคะ วันนี้นะคะ กินข้าวกับเมนู ทุกคนสงสัยว่าคืออะไร ป่นจักกะจั่น <laughs> น้องน้องแบงเอาจักกะจั่นให้ตั้งแต่วันวันอาทิตย์ คั่วแล้วก็ป่นนะคะ อร่อย แล้วก็จะจิ้มข้าวเหนียวนะคะ ป่นใส่มะม่วง กส อร่อยครบชุดเลย ถ้าทอดกินก็ ไม่รู้จะกินอันส่วนไหนมัน <laughs> ช่วงนี้ก็กินได้เยอะแล้วนะคะ เพราะว่าก็จะหิวแล้วก็แต่ว่า คือส่วนใหญ่ก็กินอาหารที่แบบกินได้นะคะ เพราะบางอย่าง กินไม่ได้เพื่อนไม่ชอบมันก็ เดี๋ยวเพื่อนจะเช็คบิลเรา <laughs> ก็ยังงดเผ็ดอยู่นะคะ งดอาหารรสจัดเหมือนเดิม เพราะว่าเป็นโรคกระเพาะ แน่ๆเลย มันอาจจะเป็นผลพวงในช่วงที่เราทานอะไรไม่ได้นะคะทุกคน ก็เลยแบบค่อนข้างที่จะ แพ้หนักหน่อยนะคะ ที่จริงป่นตั้งแต่เช้า กินไปแล้วก็ใส่ เก็บไว้ อุ่น ที่เราข้าวเหนียว ซื้อตั้งแต่เช้าแล้วก็มาอุ่นตอนเย็นด้วย กินไม่หมด น้องจำแจมก็เพื่อนไม่กินด้วยนะคะ หลายคนอาจจะคิดถึงน้องจำแจมเนี่ย ไม่ได้เลย ได้คอมใหม่ เป็นไง เบิกจากคอมกูเมื่อเลย เป็นงานส่งครูยังละอ่านหนังสือยัง มือใดสิติวภาษาอังกฤษนะ
วันพฤหัส
กินข้าวด้วยกันนะคะทุกคน ก็เป็นบรรยากาศเมื่อวาน เมื่อวานวันอะไรวันอังคาร
เมื่อวานวันจันทร์
เอาเหรอ เออ วันวันจันทร์ ก็ว่าจะทำคลิปแต่เมื่อวานเหนื่อยมาก ก็จะเป็นเพราะแบบเรากลับมาดึกเนาะเราก็มานอนแล้วก็ ทำงานด้วย เมื่อวานเนี่ยรู้สึกแบบเหนื่อย แล้วก็หิว เมื่อวานไม่ได้เตรียมของกินไปนะคะ กินข้าวตอนเที่ยงนิดเดียวก็เลยหิว รู้สึกเหนื่อยมากเมื่อวานก็เลยแบบยิ่งหนักเข้าไปอะทุกคน เพราะฉะนั้นต้องแบบ ต้องเตรียมของกินเผื่อไปด้วย เผื่อตอนที่ตอนแบบประมาณสักสองสามโมง ถ้าวันไหนกินข้าวไม่อิ่มตอนเที่ยงมันก็จะเป็น เหนื่อยมากเมื่อวานก็เลยไม่มีแรง <laughs> ก็จะนอนละแต่ว่าโทรถามบาเบียนิดนึง <laughs> เห็นมันเงียบๆตอนมันขายไก่เสร็จมันก็เหนื่อยเหมือนกัน เพราะว่าขายของเสร็จก็ ต้องรีบมาส่งครูจิ๋วอะ
วันจันทร์พี่วันจันทร์ มาจังไกลมือสอบเลย มันจังในฮอลลูมันจังในโลดแล่น
<laughs> กระติวเผื่อไว้แล้วเนาะหม้อมื้อแล้วก็จัง ทบทวนไม่เหอะละพาอันนั้นมื้อ มื้ออื่นก็ได้ มื้อเอย
เมื่อผู้ใดเมินบอกว่า
มื้อเอยมีแรง ติวเลยมื้อเอยมีแรง ถ้ามันจะเพิ่มกินไม่เป็นนะคะแบบนี้ แต่อร่อยนะทุกคนป่นจักจั่น แต่ก็ว่าใส่เครื่องไม่ครบเพราะว่าแบบบางอย่างเราก็ไม่ได้กินนะนะเราก็เลยใส่แบบ มินิมอล <laughs> ใส่แบบอะไรที่เรากินได้นะคะ แล้วก็ยังอร่อยเหมือนเดิม <laughs> ทุกคนอาจจะคิดว่าแบบ ติ๋วกินอะไรแปลกๆ เออก็แบบ มีเบบีอะ ชอบกินอาหารอีสานนะทุกคน เออว่า เขาก็ชอบกินข้าวเหนียว เพราะว่าปกติอะปกติอะ มันไม่ค่อยกินข้าวเหนียว จะกินข้าวสวยอะไรอย่างงี้นะคะ พอมีเบบีอะกินข้าวเหนียว <laughs> สงสัยเขาชอบ อันนี้มันก็ไม่ได้แปลกนะคะ เพราะว่าติ๋วก็เป็นคนอีสานนะ ติ๋วก็เคยกินอยู่นะแต่ก่อน ป่นจักจั่น แต่ปัจจุบันแบบแถวบ้านก๋วยเตี๋ยวมันไม่ค่อยมีแล้ว แต่ว่าที่นี่น่าจะยังมีเยอะอยู่ น้องแบงค์ซื้อมาฝากก็เลยเอามาป่น อร่อยดีนะคะ ขอบคุณน้องแบงค์ด้วย ไม่รู้ว่าเป็นไงบ้าง ได้ที่พักหรือยัง ไปตามหาความฝันอยู่ สู้ๆแล้วกันเด้อ กำลังใจให้ กินเยอะมาก ก็เป็นกินแบบจนอิ่มอะทุกคน แต่ว่าพูดถึงว่า ยังมีอาการแบบ น้ำลายเยอะเหมือนเดิมนะคะ หมอบอกว่าประมาณสองสัปดาห์จะหาย ยังไม่หายเลย แต่เขาบอกว่าบางคนอะ จนคลอด <laughs> โหแล้วขนาดนั้นอะ ไม่ไหวอะ อยากให้มันหายแล้ว มาทุกคนกินด้วยกัน เริ่มอิ่มแล้วค่ะ เริ่มอิ่มแล้ว กินยังไม่หมดอยู่ ป่นเยอะเกินไป มันมีไผ่กินนั่น แม่แบบก็ตักผลมานะคะ เพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องแย่งสารอาหาร <laughs> หรือก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ที่คอยเป็นห่วงแล้วก็ถามไถ่มาโดยตลอดนะคะ ขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะคะ ก็เดี๋ยวคุณติ๋วก็จะทานข้าวต่อก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ